สวัสดีครับ ท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ คลิปนี้มาพยากรณ์ท่านที่เกิดวันอังคารประจำเดือน ตุลาคมนะครับ จะเกิดเดือนอะไรก็ตามแต่นะ ขอให้เป็นวันอังคาร กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมจะมาอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะครับ ในไพ่ตัวเลขก่อนนะ ท่านที่เกิดวันอังคารพื้นดวงหกใบแรกนี้ ดวงดีมีโชค คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจะสำเร็จสมปรารถนา ในเดือนตุลาคมนี้ปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาขอให้ไพ่เสี่ยงทายไพ่พยากรณ์ออกมาได้เอดแดงหรือสิบแดงนะครับ ของท่านที่เกิดวันอังคารประจำเดือนตุลาคมนี้ดวงดีมีโชคหกใบนี้ขอให้ได้เอดแดงหรือสิบแดง ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดสิ่งใดไพ่พยากรณ์จะขึ้นมาเอดดำหรือสิบดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสี่ยงทายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบหกแล้วนะครับหกใบนี้ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนา ไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอ็ดแดงหรือสิบแดงนะครับ ตุลาคมนี้ชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรนะครับ ดวงดีมีโชค ขอให้ไพ่ขึ้นมาเอ็ดแดงหรือสิบแดงลุ้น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 อ่าตำแหน่งที่หนึ่งได้แก่ ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่จะขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำท่านที่เกิดวันอังคารสิบดำมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะต้นต้นเดือนให้ระวังนิดนึงนะครับคาดหวังอะไรไว้อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะหนึ่งตุลาวันลงทุนแห่งชาติอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างนะครับดวงดีมีโชคเอ็ดแดงสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำเจ็ดดำดาวเสาร์การเดินทางการจร รถลาพาหนะระวังติดขัด การเดินทางรถยานพาหนะเลขเจ็ดคือดาวเสาร์ บางท่านอาจจะได้เดินทางบ่อยบางท่านถ้าเป็น คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอาวุโสหน่อยระวังการเดินหน่อยนะครับเดินเหินระวังลื่นล้มนะเจ็ดเป็นเลขเกี่ยวกับแข้งขากระดูกหักแตกนะ หรือการใช้รถใช้ถนนให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ หรือท่านท่านใดที่มีลูกหลานหรือญาติที่อยู่ที่ทางไกลอาจจะติดขัดนิดหน่อยอาจจะเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดอะไรก็ได้นะ ห้าแดงดาวพฤหัสเด่นสติปัญญาบ้านที่อยู่อาศัยพระภูมิเจ้าที่ให้โชค อู้ดวงดีมีโชคเอ็ดแดงสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำสิบดำเอ็ดแดงประกบห้าแดงห้าคือตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยพระภูมิเจ้าที่ที่อยู่อาศัยให้โชคนะครับท่านที่เกิดวันอังคารนะ เอ็ดแดงประกบดาวพฤหัสเด่นเกี่ยวกับผลงานวิชาการอะไรต่างๆสอบแข่งขันสอบบรรจุการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนได้ดีสำเร็จมากมาย เก้าดำพลังงานอำนาจมืดนะครับตัวติดขัดพลังงานอำนาจมืดอยู่เบื้องบนเลยเดือนนี้แผ่เมตตาเยอะๆหน่อยนะครับทำบุญด้วยนะ มันจะเหมือนจะทำให้ท่านต้องเดินทางบ่อยปวดแข้งปวดขามันจะเป็นโรคเกี่ยวกับในสิ่งที่มองไม่เห็นนะผมดูจากตำแหน่งไพ่พยากรณ์แน่ดวงดีมีโชคเอ็ดแดงสิบแดงท่านที่เกิดวันอังคารได้สองใบเลยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น สามารถจัดการแก้ไขสะสางได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ เอดแดงเหลี่ยมเพชรสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณ จัดการได้ทุกอย่างจะรอบข้างหนักหนาปัญหาขนาดไหน หรือจะเป็นภาระมีภาระหนี้สินอะไรต่างๆก็สามารถจัดการได้นะครับ ระวังนิดนึงอาจจะเหนื่อยปวดหลัง ปวดแข้งขากระดูกหน่อย แต่ก็ได้รับผลสำเร็จคือเอดแดง พลังงานของท่านที่เกิดวันอังคารคือนักต่อสู้อยู่แล้วนะ ลดความใจร้อนลงนิดนึงนะครับ ลดความใจร้อนลงนิดนึง หรือถ้าตีในมุมบวกอีกทีหนึ่งเจ็ดจรจากเก้าดำสิบดำสิ่งที่ไม่ดีจะจรจากออกจากดวงชะตาของท่านจรจากพัดพรากออกไป ออกไปเลยสิ่งไม่ดีในเดือนตุลาคมนี้ออกไปจบไปนะครับ ออกไปจบไปแล้วนี่นะครับ สิ่งไม่ดีออกไปเลย นี่คือตำแหน่งของไพ่ตัวเลขนะครับ แล้วมาลุ้นในคำพยากรณ์กองที่สอง ไพ่พยากรณ์นี้จะสื่อสารอะไรกับท่านที่เกิดวันอังคารมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ ขึ้นมา ในหกใบนี้ขอให้ออกมารู้เห็นตามความเป็นจริงจะได้ชี้แนะท่านที่เกิดวันอังคารและในรอบที่สามนะครับก็จะเป็นการอธิษฐานหยิบตัวเลขว่าผมมีไพ่สามใบนะ และท่านใดที่เลือกได้พลังงานของสิบแดงก็อาจจะได้รับความโชคดีมากมาย หกใบนี้ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคารมีอะไรบ้างในเดือนตุลาคมนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะหกมาละ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนตุลาคมนี้ทิศทางดวงจะเป็นอย่างไรกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกท่านใหม่ที่เข้ามารับชมรับฟังผมจะมีทั้งคลิปตัวเลขนะครับคลิปตัวเลขพยากรณ์ตัวเลข อ้าวดูซินะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย ตำแหน่งที่หนึ่ง สิบไม้เท้านะครับ มาตำแหน่งเดียวกันเลยในตำแหน่งนี้สิบดำนี่ก็สิบไม้เท้านะครับอะไรจะมาเหมือนกันเลยนะครับถ้าที่เกิดวันอังคารดูสิ หยิบคนละครั้งก็มาเหมือนกันเลยสิบก็คือความหนักเหนื่อยการต่อสู้สิบไม้เท้างานจะเยอะหน่อยนะในเดือนตุลาคมนี้เร่งสะสางปิดงบปิดอะไรหรือเปล่า ทำงานทำการบางคนบอกว่า หนักสิคะพ่อมดน้อยแม่กำลังจะเกี่ยวข้าวค่ะมีข้าวเกี่ยวโค้งเกี่ยวข้าวนี่ก็ภาระหนักงานหนักสู้ๆนะครับคุณแม่นะ สิบไม้เท้าการรุยความเข้มแข็งการต่อสู้ชีวิตคือการต่อสู้นะครับแล้วก็อยู่ไป จนกว่าเราจะหมดอายุไขนะอยู่ไปสร้างบุญสร้างบารมีใช้หนี้กรรมเก่าไปด้วยใช้หนี้อย่าสร้างหนี้ใหม่ให้มากคือมันเหนื่อย หกถ้วยนะครับสิ่งดีจะกลับเข้ามาอาจจะได้พบเจอบุคคลที่ห่างหายไป เหมือนบางท่านบอกว่าเจอแล้วค่ะพ่อมดน้อยหามาตั้งนานหายไปเป็นปีคลิปไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องคลิปก็เลยไม่เร่งนะครับ ยอดติดตามหกล้านแปดแสนคนหายไปหมดเลยหายไปใช้เวรใช้กรรมอยู่นะครับหกถ้วยจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะ บางคนนะครับ บางท่านที่เกิดวันอังคารเจอมิตรเก่าเพื่อนเก่าคู่รักเก่าก็ได้ มีการได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นบุคคลรอบข้างก็ได้นะครับ ไพ่แม่ชีไพ่นางฟ้า อาจบางท่านอาจจะต้องสงบนิ่งหรือชั่งใจปัญหาต่างๆ มีเรื่องเก่าๆให้มาขบคิดหรือมีเกณฑ์ตัดใจ เก้าสิบเจ็ด จรจากสิ่งไม่ดีจรจากพัดพรากออกจากมีเกณฑ์ตัดใจตัดทิ้ง บางท่านถ้าเป็นรูปธรรมหน่อย ปล่อยรถคันนี้ละจะนี่ไปไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ได้ ทรัพย์สินหาใหม่ได้นะครับ ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางก่อนไม่เป็นไร สู้ใหม่นะ ถ้าได้เกิดวันอังคารนะ สู้ใหม่ สุดท้ายเราตายไปก็มีแต่บุญกุศลติดตัวนะ บุญและบาปติดตัวเรา ข้างบนก็ไม่ได้ใช้เงิน ข้างล่างก็ไม่ได้ใช้เงินนะ เงินทองของนอกกาย เงินทองของใช้ในเมืองมนุษย์เท่านั้นนะครับ โชคลาภมีบ้างนะครับ หนึ่งถ้วยจะมีข่าวดีในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้ ต้นต้นเดือน ต้นต้นสัปดาห์ก็ได้ เบื้องบน ระวังความหงุดหงิดโมโห ตำแหน่งเดียวกัน ไพ่ปีศาจ ตำแหน่งของเก้าดำนะครับ ถ้าเกิดวันอังคารนะ เก้าดำพลังงานอำนาจมืดนี่ก็พลังงานอำนาจมืด ระวังจะไปยุ่งเกี่ยวหรือไปทำอะไรที่มันผิดไม่ดี ระวังอารมณ์ ถ้าอารมณ์เราหงุดหงิด อารมณ์ร้อนขี้โมโห ท่านที่เกิดวันอังคารนักต่อสู้เทพสงครามอยู่แล้ว ระวังการปะทะอารมณ์ หรือระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็ได้นะครับ แต่ผมจะตีในมุมบวกว่าไพ่ปีศาจดีวิลคือสิ่งชั่วร้ายจะออกจากดวงชะตาของท่านไปแล้ว ความชั่วร้ายความไม่ดีก็จะออกไปจากดวงชะตาของท่านแล้ว ห้า โอเค ตำแหน่งนี้ เฉลิมฉลองได้เลยนะครับ หลุดพ้นนะ แต่ถ้ามันตีตำแหน่งของไพ่เสียงทาย บางท่านอาจจะมีความทุกข์ใจเรื่องคู่ครองคู่รักนะครับ ท่านที่เกิดวันอังคาร มีมีความรักซ้อนเกิดขึ้น หรือคู่รักของท่านเจ็บป่วยก็ได้นะ คู่รักเจ็บป่วย มีคู่รักซ้อน หรือระวังอารมณ์หงุดหงิด อืม มีบางอย่างที่รอคอยบุญกุศลจากท่านอยู่ รอคอยการปลดปล่อย รอคอยการปลดปล่อย รอคอยบุญกุศลจากท่านอยู่นะ ตุลาคม เจ็ดตุลาก็จะวันออกพรรษาแล้ว ปลดปล่อยแล้วนะครับ ออกพรรษาแล้ว แต่เราก็ต้องทำดีต่อไปเรื่อยๆนะ เอ็ดแดงสำเร็จสมปรารถนา โดยรวมผมดูว่าในเดือนตุลาคมของท่านที่เกิดวันอังคาร ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องน่าจะเตือนก็คือ การเดินทางรถยานพาหนะระวังด้วย และก็สองก็คือระวังการเดินเหินลื่นล้มหกล้ม แข้งขากระดูกหักแตกงอให้ระวัง กับอารมณ์โมโหความหงุดหงิด ทุกอย่างลุยต่อสู้ได้ดีสำเร็จ มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จมากมาย โชคลาภมีไหม เอ็ดแดงสองตัวมาจากตัวตนท่านเอง คิดชอบตัวไหนก็จัดการซื้อเลย หรืออาจจะได้จากเพื่อนฝูงคนรักคนใกล้ตัว หยิบยื่นให้ก็ได้นะครับ ใบนี้นะ หยิบยื่นให้ก็ได้นะครับ หกถ้วย แต่ความสำเร็จมีแน่นอน มันมีมารธรรมดานะครับ มีมารธรรมดานะ เรามารุ้นกันดูนะครับ พลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านเนี่ย ผมมีไพ่สามใบนี้เป็นการเสี่ยงทายนะครับ เป็นการเสี่ยงทายมาลุ้นดวงดีกันนะ โกโก้หนึ่งโกโก้สองโกโก้สามพลังงานความโชคดีจะเกิดขึ้นกับท่านมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าท่านเลือกได้สิบแดง รับรองว่าสิ่งดีเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะครับ เป็นการพยากรณ์นะ แต่ท่านที่เลือกได้สิบดำก็ต้องอาจจะหนักเหนื่อยกว่าคนอื่นที่เกิดวันอังคารด้วยนะ โกโก้หนึ่งโกโก้สองโกโก้สามเลือก ถ้าผมเป็นวันอังคาร ผมขอเลือกโกโก้หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เบอร์หนึ่งพึ่งได้นะครับหนึ่งสองสามตีดเลือก ท่านใดที่อยากให้ผมพยากรณ์ส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ ด้วยความยินดีนะครับ เผื่อมีปัญหามีความทุกข์ใจ บางคนถามว่าแพงไหม ไม่แพงไม่มีราคา ผมมีเวลาผมก็ดูให้ได้นะครับ แล้วแต่น้ำใจนะครับ ไม่มีไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นทิศทางว่าเป็นการช่วยเหลือเผื่อมีแนวทางออก บางคนบอกว่าป้ามีน้ำใจอยู่ค่ะ ป้าให้ค่ากระพงไฟอันนั้นก็ขอบก็ด้วยก็ด้วยความยินดีก็ขอบคุณมากมายนะครับ ถ้าได้เลือกโกโก้หนึ่งกับผมนะครับไลน์ ไอ ดี อะไรล่ะครับโกโก้อ๋อ เค โอ เค โอ สี่หกหกหนึ่ง หรือพิมพ์เบอร์โทรศัพท์เลยก็ได้โกโก้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด สี่ หก หก หนึ่ง ถ้าได้เลือกเบอร์หนึ่งโกโก้หนึ่งกับผมได้สิบแดง พลังงานความโชคดีก็มีอยู่นะครับสิบแดงเหลี่ยมเพชรนะครับ ท่านที่เลือกโกโก้สอง สิบดำนะครับ อาจจะติดขัดบ้างอาจจะหนักเหนื่อยหน่อยนะ ส่วนท่านเลือกโกโก้สามตีตีขอแสดงความยินดีกับท่านสำหรับผมโกโก้พ่อมดน้อยคลิปนี้มาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านเกิด วันอังคารประจำเดือนตุลาคมนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความโชคดีขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ